สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะ คลิปนี้เราอยู่กันใน เกม Roblox Map Dead Rails กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่สิบเจ็ด เราจะมาทำการเอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายกันนะฮะ คือผมเป็นอาชีพหมอนะ ผมจะสามารถอัน spawn พร้อม bandage กับ snake oil อย่างละสองได้นะฮะ ซึ่งอันมันมันก็ดีแหละ แต่ว่าอันเพื่อนผมจอยมา แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าผมเล่นคนเดียวความสามารถที่หมอใช้ได้ก็คือผ่าตัดอันเลือดตัวเองครึ่งหนึ่งเพื่ออันฮิวคนอื่น เอ้ยรักษาคนอื่นถ้าคนอื่นตายนะฮะ จะไม่สามารถใช้ได้ แต่นี่คือผมเล่นสองคนผมก็เลยใช้ได้นะ <coughs> เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ คนนี้เป็นอาชีพ Iron Class นะฮะหนึ่งร้อยบอลเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามอันคนนั้นก่อนว่าจะให้ใครขายทอง ผมว่าไม่ต้องถามแล้วแหละ เพื่อนน่าจะขายแล้ว เดี๋ยวผมซื้อถ่านอันนึง ผมว่าคลิปนี้นี่น่าจะทำแบ่งเป็นสอง อี พี นะคะ เหมือน Brookhaven อ่ะ ผมว่าเสียงผมปกติแล้ว เพื่อนหายไปไหนนะอ๋อนี่ จากที่ผมสังเกตดูนะ ผมว่าอันคนที่ชาวต่างชาตินะ น่าจะไม่ได้ใช้เทคนิคในการกันซอมบี้แบบเดียวกับประเทศไทยนะ คือต่างชาติจะใช้สองอันก็คืออันที่อยู่ข้างล่างสองอันที่ผมประกบไว้นะ ขึ้นมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เอามาไว้ด้านนี้นะฮะ แต่ว่าคือต้นแบบของทั้งหมดในประเทศไทย ไม่เชิงทั้งหมดหรอกแต่ว่าหลายคนใช้นะคะ เพื่อนผมที่ใช้เป็นส่วนใหญ่ใช้วิธีของช่อง Thanks for Watching นะ ผมพูดชื่อช่องอื่นนี่ผมจะผิดอะไรไหมเนี่ย เพื่อนเป็น Iron Clad เพื่อนน่าจะกัน damage ได้ดี เพื่อนเหมาะเป็นตัวแท้งโอ้มีไรเฟิลด้วยตัวแท้งของจริง สายแท้ง เริ่มจะเข้าแบบ อาร์ โอ วี ซะแล้ว คือผมว่าผมอยากเล่นสอง อี พี แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมไม่รอดตอน อี พี แรกก็ จบแค่ อี พี เดียวนะฮะ อ้าว อ้าว มันมันเหลือสองอันน่าจะได้อยู่ จังหวะนี้เพื่อนจอดพอดี
เออ ลาวาแดง
อืม ได้อยู่ เข้าออกได้อยู่นะฮะ อ้าวผมกดผิด ผมจะเก็บบอลซื้อเอ่อ ซื้ออาชีพ werewolf นะฮะ ตอนนี้ผมมีสามสิบเอ็ดแล้ว เหลืออีกสี่บอล เพื่อนให้เหรอ น่าจะใช่แหละ อ่ะ รูปปั้นหล่น วู้ โอ้มืดแล้วมืดแล้ว ส่วนใหญ่นะคะ คืนแรกจะเป็นคืนซอมบี้ ก่อนอัปเดตนะ ก่อนอัปเดตอ่านส่วนใหญ่ อ่านคือช่วงนี้มันจะเป็นคืนซอมบี้นะคะ แต่ว่าก่อนอัปเดตคือมันไม่ใช่สำหรับผมนะ ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนแวะนี่คือ อ่านต้องแบ่งบอลกันแน่ๆ ยังไงก็ต้องแบ่งซอมบี้เมืองซอมบี้เมือง ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด Oh my goodness
Oopsie. Again.
Oh my goodness
ฉัน
เพื่อนจอดทำไมอ่ะ โอ้โห เพื่อนพูดภาษาอะไรเนี่ย
ฉันไม่รู้ นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย
โอ้โห เพียบเลย เอาถ่านใส่ไปด้วย อ๋อเพื่อนมาแล้ว สงสัยเพื่อนทำแบนเดดหล่นหรือเปล่าเนี่ย เราแทบไม่มีอะไรขายเลยนะคะ ถ้าจะมีอะไรขายก็ snake oil กับ อ่าน bandage ซึ่งไม่ขายหรอก อ๋อมีอยู่ เพื่อนน่าจะมี นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลย
อือหือ
ถ้าเพื่อนจะขายเนี่ยก็ขายได้แค่สิบห้าบาทนั่นแหละ อะไรเนี่ย ผมอาผม ผมไม่กล้าเก็บอ่ะ
พี่โม
เพื่อนหยิบม้ามา งั้นผมหยิบอะไรก็แล้วกัน ม้าอยู่นี่ ม้าวิ่งวุ่นเลย ผมพูดม้าเหมือนหมาเลย ผมซื้อตะเกียงเพื่อนจะไม่ว่าใช่ไหม เพราะว่าผมก็มีตังค์แค่สิบห้าบาทอะ เพื่อนขี่ม้าที่ตายแล้ว โอ้ โอ้ นั่งได้ด้วย เพื่อนมีตังค์เหรอเนี่ย อ๋อ หรือว่าตอน เอ่อ safe zone แรกเพื่อนไม่ได้ซื้ออะไรเลยหรือเปล่า ซื้อหมวกสิ ซื้อ Lightning Rod ราคายี่สิบห้าแล้วก็จะเหลือตังค์ห้าบาท ผมไม่เข้าใจอ่ะ หมายถึงว่าเพื่อนจะไม่ซื้อนี่เหรอ เออ น่าจะป้องกันได้อยู่ ผมว่าคืนมนุษย์หมาป่าแน่ๆอ๋อ คืน อ่า แวมไพร์ ถ้าเกิดว่าเพื่อนซื้อ Barbed Wire สองอันเป็นเงิน สี่สิบ บาท Lightning Rod หนึ่งอันเป็นเงิน ยี่สิบห้า บาท ตอนนี้ก็รวมกันเป็น หกสิบห้า บาท แสดงว่าเพื่อนก็เหลือตังค์ห้าบาท อ๋อ เออ ตอนแรกผมคิดถูกแล้ว เพื่อนจะมาตกแต่งรถไฟหรือเปล่าเนี่ย ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าแอปอัดอัดไม่ค่อยได้นะฮะ คือแบบผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่ผมไปดูคือคลิปล่าสุดน่าจะประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วคือช่องคือแบบสุดยอดมากอะ ช่องคือไม่มีอะไรใหม่เลยนะฮะ แต่ว่ามันก็ อ่านอาจจะได้ลงคลิปนี้เนี่ยแหละ แต่อาจจะไม่ใช่วันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์ผมใช้เวลาอัดคลิปสอง อี พี นะฮะ ผมก็อาจจะตัดไม่ทัน ประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้คือดูจากสภาพแล้วนะคะ รถไฟเรามีการป้องกันที่ ดีอยู่มั้ง
วิว เบลอเบลอ
อันนี้คือผมไม่ได้พูดทีละคำนะ แต่ผมกำลังคิดคำอยู่ ก็เลยเหมือนพูดทีละคำ แต่ว่าถ้าบุกเมืองคือแบบ อ๋อ ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนด้วย แล้วก็เมืองแรกก็มีซอมบี้ ระเบิด มีหมาป่าด้วย โอ้โห จังหวะนี้หนีก่อน คือความจริงมันให้อาหารหมาป่าได้นะ แต่ว่า มันผมมือเร็วไม่พอ แล้วก็มันจะเสี่ยงเกินไปนะฮะ กระทืบกระทืบ อันนี้ snake oil ถังนี้เอาไปหน่อยก็แล้วกันเผื่อเอาไว้หลบในธนาคารนะฮะ เวลาเอ่อ บุกเมือง กันซอมบี้ได้ โว้รูปภาพอัน ทองคำเอ้ยไม่ใช่ รูปภาพเงิน ผมว่าผมก็น่าจะตัดคลิปไม่ทันจริงๆแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ลืมกด like กด subscribe กด share กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปด้วย แล้วก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดีมีชัยต่อ EP สองเพื่อนหยุดแล้ว ลาก่อย